ขอภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ
ไลฟ์
ครับ รวมทั้งทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยองแล้วก็ผู้แทนของสมาคม ในวันนี้นะครับโดยททท.สำนักงานระยองนะครับเราก็ร่วมกับทาง กองส่งเสริมสินค้าท่องเที่ยวนะครับจะนำทีมวิทยากรนะครับมาร่วม ถือว่าทั้ง เป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการนะผมว่าอย่างน้อยในวันนี้นะครับ up level หรือจะพัฒนาขึ้นอันนี้เป็นดาวแห่งความยั่งยืนนะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ โรงแรมสนามกอล์ฟและก็อื่นๆนะครับจะได้พัฒนาสินค้าทางการท่องเที่ยวแล้วก็ยกระดับให้ดีขึ้นให้มีมาตรฐานมาก ให้มีมาตรฐาน เพื่อที่จะขายในอนาคตในประเทศไทยระดับสากลมากขึ้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ให้เราได้มาตรฐานสามดาวสี่ดาวห้าดาวนะครับให้เป็นเป้าหมายในการทุกสถานประกอบการที่จะมาร่วมในวันนี้นะครับก็อย่างที่ เรียนนะครับเรามีผู้แทนทุกภาคส่วนทั้งสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวอันนี้น่าจะเป็น ฟันเฟืองที่สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนการท่องเที่ยวแล้วก็จังหวัดที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวที่สูงผมว่าสูง ระดับหนึ่งนะครับในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นโซนทะเลเรามีหมู่เกาะเสม็ดเกาะทะลุเกาะกุดีเกาะมันนอกมันในมันกลาง มีทะเลมีสวนผลไม้ที่เปิดให้ท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชม มากกว่า สามสิบสี่สิบ สวนนะครับในวันนี้ก็มีสวนที่เป็นพรีเมียมหลายสวนมาเข้าร่วมมานะครับเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ประมาณห้าล้านแปดนะครับถ้าตีแล้วก็สร้างรายได้ให้กับจังหวัดระยอง ประมาณสามเกือบสามหมื่นล้านนะประมาณสองหมื่นที่สูงพอสมควรดังนั้นถ้าเป็นกลุ่มสถานประกอบการต่างๆพัฒนาสูงขึ้นแล้วก็มี ความยั่งยืนเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องจะทำให้การท่องเที่ยวของจังหวัดระยองแล้วก็ในวันนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางผอ.ณัฐพันธ์นะครับมีเกียรติทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกสมาคมโรงแรมจังหวัดระยองนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ด นายกสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารระยองแทนสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนายกสมาคม ท่องเที่ยว จังหวัดระยองอันนี้ก็ต้องขอขอให้ทุกท่านนะครับ เต็มที่กับการฝึกปฏิบัติในวันนี้ใครเอาอุปกรณ์มามีปัญหาก็สอบถาม
พลนะครับอยู่บนเวทีก่อนนะครับ เพราะว่า section ถัดไปเนี่ยจะเป็นการถ่ายรูปนะครับ ร่วมกันเป็นที่ระลึกก่อนเริ่มนะครับ
คุณวัชรพลสารสอนผู้อำนวยการสำนักงานทททสำนักงานระยอง และคุณณัฐพันธ์ตีเดชะ
แล้วก็ขึ้นมาอีก แบบหนู
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ครับผม
ค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามไปค่ะ
กดไลค์สักหนึ่งรูปนะคะ
ค่ะเฮ้ค่ะเฮ้
สองสามเฮ้
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
จะมาแบ่งปันประสบการณ์เนาะแล้วก็ แล้วก็เยอะมากเลยตื่นเต้น วันนี้ก็จะเป็นเป็นเรื่องของ อยากให้พวกเราทราบว่าอย่างนี้ค่ะมาตรฐานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีไม่เยอะ ของกรมการท่องเที่ยวด้วยนะแต่ของทททเนี่ย ก่อนหน้าในสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือมี เอส เอส ขอบคุณมากอย่าลืมตาสัญลักษณ์ตั้งอยู่หน้าสถานประกอบการนะคะ มีเนาะมีที่เรามีโครงการชาเพราะว่ามีสถานการณ์โควิดนะทททก็เลยต้อง